น้องไนซ์แจ้งทนายเตรียมยื่นตรวจสอบรายได้ของการนำเรื่องน้องไปพูดในทุกแพลตฟอร์มโดยมีเนื้อหามุ่งเน้นบิดเบือนและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ยังตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีของกลุ่มเชื่อมจิตต้องบอกว่าหลังจากที่กลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยได้มีการคลอดรายการใหม่ก็คือนิรมิตนิว ข่าวที่ยังทันกระแสอะไรของเขารวมทั้งข่าวค่ำด้วยคือเอาทั้งเที่ยงทั้งค่ำวันนี้ปรากฏว่าเขาได้มีการไลฟ์สดในช่วงเที่ยง ก็คือมีการพูดคุยกัน เขาเรียกว่าไงอ่ะซัดอย่างเดียวด่าอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะมีการฟ้องเพิ่มเติมเนี่ยที่ใครบ้างแต่วันนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมีกลุ่มคนหิวแสงเขามีการตั้งคำถามนะคะบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่ามีการนำลูกเนี่ย มาใช้เรียกผลประโยชน์อะไรอย่างนี้แต่ในมุมมองของเชื่อมจิตเขาก็มองว่ากลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็นสื่อหรือจะเป็นคนที่เดินสายออกรายการเนี่ยอยากให้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่อยเพราะพวกนี้เนี่ยหวังเกาะหรือเปล่าหิวแสงหรือเปล่าเพื่อที่จะสร้างรายได้เนี่ยให้กับตนเองบางคนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะคะในคำพูดของแม่นกเนี่ยบอกเลยนะคะว่าได้ engage ได้เงินเนี่ยจากน้องทั้งนั้นคือมาเกาะแล้วก็หวังรายได้กันทั้งหมดทั้งสิ้นคือเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทนายธรรมราชค่อนข้างที่จะดุดันโดยเฉพาะคลิปเมื่อวานเนี่ยคือข่าวภาคค่ำเขาเนี่ยทั้งแม่นก มีพ่อนกทนายธรรมราชแอดมินสาวแอดมินเดือน คือครบทีมนิรมิตเทวาจุติเนี่ย มีการซัดแบบ ดุเด็ดเผ็ดมันมาก ล่าสุดเนี่ยมีการแจ้งนะคะน้องไนซ์เนี่ยแจ้งทนายเตรียมยื่นตรวจสอบรายได้ของการนำเรื่องน้องไนซ์เนี่ยไปพูดในทุกแพลตฟอร์มโดยมีเนื้อหาที่มุ่งเน้นบิดเบือน และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ต้องบอกว่ารายการเขาดุเดือดมากรายการนี้จัดขึ้นมาโต้ตอบโดยเฉพาะประเด็นอะไรที่สังคมไปตั้งคำถามเขาไปโจมตีเขา เจอกันเลยในรายการนี้ต้องบอกว่าจะฟ้องกันอีกเนี่ยก็น่าจะอีกชุดใหญ่นะต้องบอกอย่างนี้ ทีนี้ไปที่ความเคลื่อนไหว ของทนายอนันต์ชัยก็คือมันมีเรื่องของสำนักพุทธเนี่ยที่มีคนโอ้โหตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทัวร์ลงแบบฉ่ำเหมือนกันนะเพราะต้องบอกว่าสำนักพุทธเนี่ยดูเงียบผิดปกติซึ่งทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีการโพสต์นะคะบอกว่า ขอประชามติพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยควรยุบกฎ1ไม่ควรยุบกฎ2อันนี้ก็คือความเห็นของทนายอนันต์ชัยเราไปกันที่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งหน่อยนะคะคุณต้นอ้อมีการโพสต์นะคะบอกว่ามีนิทานมาเล่าสู่กันฟัง นิทานเริ่มจากมนุษย์สู่ขี้พยาธิสีทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นคนสุพรรณมีลูกสาวหนึ่งคน ป่วย และสามีเธอทำงานหาเลี้ยงเธอกับลูก แต่สามีต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ จึงให้เธอเป็นแม่บ้านคอยเลี้ยงลูก ด้วยความรักลูกมาก เธอพยายามหาทางรักษาลูก เลยเข้ามาในกลุ่มพยาธิสีทอง หวังพึ่งเด็ก8 ขวบ หาวิธีรักษาลูก แต่ตรงกันข้ามกับถลำลึกไปช่วยงานแบบสุดตัว มีความคิดว่าตนได้เป็นลูกพยาธิสีทองกับชาติมาเกิด และร่วมทำทุกอย่างแบบบ้าคลั่ง ทั้งลงทุนเทรดทอง หวังจะมีรายได้มากพอจะออกมาช่วยงานพวกพยาธิสีทองแบบเต็มตัว นี่นะคะ พักหลังเธอลืมนึกถึงลูกตัวเองไป เลยทำเหมือนคนไม่มีลูกจากที่เคยรักลูกมาก และเธอเป็นคนที่คิดแบบสติกเกอร์ไลน์เอามาขายหารายได้ ให้องค์ขี้สีทองด้วย เธอทุ่มเทสุดๆ ยิ่งตอนนี้มันได้เป็นลูกที่เกิดมาจากขี้ของพยาธิสีทอง เป็นพยาธิตระกูลสีทอง ยิ่งทำถวายหัวแบบถวายชีวิตไปแล้ว สามีบอกตัดหางปล่อยวัดแล้ว เขาบ้ากู่ไม่กลับ เขาเอาเงินเก็บของครอบครัวมาเล่นเทรดทอง เป็นแสนๆ แต่หลอกสามีว่าเสียแค่ 3,000 4,000 เมื่อสามีไปถามก็บอกว่ามันไม่ได้เสียเยอะ พอสามีขอดูยอดเงินเธอก็บ่ายเบี่ยงไม่ให้ดู เธอยอมถวายชีวิตให้กับเด็ก8 ขวบที่ไม่ใช่ลูกของตัวเอง เป็นแม่แบบไหนก่อน นี่ก็คือเป็นเรื่องของแอดมินคนหนึ่งแหละดิฉันรู้นะคะ แอดมินคนหนึ่งที่เป็นคนดูแลให้กลุ่มเขา เป็นชีวิตของแอดมินคนนั้นแหละ ทีนี้ก็มาต่อที่คุณต้นอ้อ แกแรงอยู่แล้วสำหรับคุณต้นอ้อ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรายการนิรมิตนิวเนี่ยเขาจะพาดพิงบุคคลไม่กี่คนหรอก หลักๆรายการดัง แล้วก็คนที่ไปออกรายการ โดยเฉพาะตอเนี่ยที่กลุ่มนิรมิตเขาเรียกเนี่ยก็มีการสวนทันทีนะคะ เหมือนทนายธรรมราชเนี่ยไปบอกว่าคุณต้นอ้อเนี่ยจมูกแหลม ซึ่งคุณต้นอ้อก็ฟาดกลับทันทีค่ะ ขอบอกว่าทนวยบอกว่าจมูกฉันแหลม อยากจะบอกว่าปากทนวยเนี่ย แหลมจะเท่ารูเข็มเหมือนเป็ดแถววัดสุทัศน์เลยค่ะ โอ้โหนี่ก็ตอบโต้ดุเดือด ทีนี้ไปที่ทนายธรรมราชต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยแกแรง ต้องพูดแบบนี้ว่าแกแรง แล้วแกเดินเนี่ยหนักแบบรัวๆ โดยทนายธรรมราชเนี่ยมีการโพสต์นะคะบอกว่าวิธีการสอนธรรมะทาง Facebook TikTok ไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเถรวาท ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าทนายอนันต์ชัยกับมหาหมีเนี่ยจะเอาประเด็นนี้ ไปร้องให้สำนักพุทธเนี่ยให้ตรวจสอบอีกหรือไม่ แล้วเขาก็โพสต์ในคอมเมนต์นะคะบอกว่าผมเนี่ยกลัวจริงๆนะไม่ได้กลัวเล่นๆ นอกจากนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็มีการถามมหาหมีไปอีกค่ะ บอกว่าผมเนี่ยอยากจะถามมหาหมีอีกสักข้อหนึ่งขอท่านมหาหมีเนี่ยได้โปรดตอบว่าการปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังเนี่ยมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเถรวาทหรือไม่ และถ้าไม่มีเนี่ย กำลังจะออกเป็นความผิดหรือไม่อย่างไร ขอท่านมหาหมีได้โปรดให้ความกระจ่างในข้อนี้กับผมด้วยครับ แล้วจากนี้ก็มีการต่ออีกนะคะ บอกว่าแล้วที่ผมเคยถามเรื่องความเชื่อว่ามีในพระไตรปิฎกหรือไม่อีกคำถามหนึ่งด้วยนะครับ ท่านมหาหมีตอบผมหรือยัง ต้องบอกว่าหากเราดูในพระไตรปิฎกเรื่องการปลุกเสกพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามแต่ จริงๆตอนที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไป มันก็ยังไม่มีเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องของปัจจุบัน จะมองว่าไอ้เรื่องการปลุกเสกพระเครื่องของขลังเนี่ย มันผิดเพี้ยนไหมจากพระไตรปิฎก ก็ต้องยอมรับค่ะ ว่ามันผิดเพี้ยนจริงๆ มันไม่มีในพระไตรปิฎก และพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยพูดในเรื่องของการปลุกเสกของขลัง อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมฝั่งเชื่อมจิตเขาด้วย พูดถึงคุณต้นอ้ออีกครั้งนะคะ คืออันนี้เนี่ย ในแชทเขา ในแชทของกลุ่มเขาเนี่ยนะคะ ล่าสุดไปไกลจริงๆ กูไม่กลับกันแล้วนะคะ น่าจะเป็นสมาชิกของกลุ่มเขาเนี่ยแหละค่ะ มีการตั้งคำถามนะคะ กลับไปยังกระทรวงพม.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ที่พม.เข้าพบน้องไนซ์เนี่ย และอ้างว่าเป็นความปรารถนาดี แต่ประเด็นแรกที่พูดคือ พ่อแม่ปล่อยให้น้องเชื่อแบบนี้ เราไม่อยากให้น้องจำอะไรแบบนี้ โตไปเขาจะเป็นยังไง ทางสมาชิกท่านนี้เขาตีความนะคะ ตีความได้ว่าพม.เนี่ยมาด้วยความเชื่อที่ว่าน้องไนซ์ไปเชื่ออะไรผิดๆหลงทาง ควรหันหน้าเข้าหาพุทธศาสนาที่ถูกต้อง เขาถามกลับไปที่พม.ว่า การปล่อยให้รัฐบังคับเด็กเรียนวิชาพุทธศาสนา สิทธัตถะเดินได้7 ก้าว เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นจริงหรือ เราจะปล่อยให้เด็กไทยรับข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือ โอ้โห มีการแซะพระพุทธเจ้าแล้วนะ สงสัยมีการยกเอาบทเรียนที่เรียนมา ดิฉันก็เรียนมาแหละ ก็ตามนี้ที่เขาบอกว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติมาเดินได้7 ก้าว เขาบอกว่านี่ก็เชื่อกันเหรอ นี่กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นประเด็นอีก ทิ้งท้ายไว้ด้วยคลิปนี้สักหน่อย คลิปนี้โอ้โห มันก็เป็นคลิปมัดตัวเขาเอง แล้วก็เป็นคลิปหลักฐานที่แม่นกเนี่ยเป็นคนพูดเองนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคลิปเทพยกครัว เทพกันยกครัว คลิปนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในโซเชียลนะคะ แล้วแม่แกก็พูดจริงๆแหละ คงไม่มีใครมาบิดเบือนหรอก เป็นคลิปที่มัดตัวว่าครอบครัวเชื่อมจิต ประกาศตัวเองว่าเป็นเทพค่ะ ตัวแม่นี่คือเป็นเทพเหมือนกัน เป็นนางฟ้าจากวิมานอะไรจากชั้นอะไรก็ไม่รู้ของเขา ส่วนตัวลูกนี่ก็เป็นเทพนะ เพราะนี่จะเป็นท้าวจตุโลกบาล ครบครันนะ เทพอยู่ที่บ้านหลังนี้หมด นี่นะคะ ก็เป็นความคืบหน้าของกลุ่มเชื่อมจิตทั้งหมดที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบไปลงอะไรได้ตรงไหน คดีความเนี่ยวุ่นวายไปหมดค่ะ